วิดีโอเปิดเองก็ได้เหรอคะ โอ้ย โอ้ยละเนาะ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ออกมานั่งอยู่ผู้เดียว เหลียวเบิ่งฟ้าสีแหล่แหล่ หอมดอกแค่โอ้ยทำทำเด้นอ ปั้นกะเขากี้กะกี้แล้วแล้ว ก็มาแบ่งปันกันกินแน่เด้อ โอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตกหำหำหำ ฟ้ามืดมัวดินมาตั้งแต่บ่ายสามพุ่น ยามมื้อเช้า ผัดว่าแดดออก โอ้ย กำลังเว้าพื้นว่าบ้านคอยแดดออก บัดฮอดบ่ายสองบ่ายสามมาฝนตกหำ หำห้อย หำดอกบักบวง ดอกบักม่วงกะหล่น เต็มดิน โอ้เต็มดิน จักสิจับลูกบ่จับลูกถ้าดอกมันหล่นหลาย เอาซะเด้อ ซุมื้อนี้ดินฟ้าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลง มันบ่คือตั้งแต่สมัยก่อนตามฤดูเฮานั้น บ้านเฮานั้นมีสามฤดู บัดอยู่ทางบ้านข้อยพี่มีสี่ฤดู มันก็สิมีฤดูฝนตกเขาเอิ้นว่าแฮบเข้ามาตั้งสามเดือน อันว่าบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าใบไม้หล่น แต่ว่าใบไม้หล่นบ้านเฮาก็สิว่าหน้าหนาว ช่วงเดือนธันวาแต่ว่าบ้านอันนี้เขาก็สิว่าตั้งแต่เดือน สิบ สิบเอ็ด สิบสองเขาเอิ้นว่าใบไม้หล่น หรือว่าเด้อแฮบ ฝนตกมาทั้งลมพร้อม หนาวแห้งเด้ เวลาข่อยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หน้านี่ล่ะข่อยซังที่สุดในโลก หน้านี่กับหน้าหนาว ประมาณหกเดือนนี่ล่ะข่อยละบ่มักหลาย ฝนก็ตกพำพำหนาวก็หนาว โอ้ย ปีหนึ่งก็ลำบากอยู่ดอกอยู่หกเดือน แต่ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ โอ้ยละเนาะอีพ่ออ้ออ้ออ้อแม่เอ้ย เจ้าฮู้จักบ่ว่าบ้านตุข่อยอยู่มันลำบากส่ำใด ยามสบายก็สำบาย สู่เจ้าก็เห็นว่าข่อยสำบาย แต่ว่านั่นน่ะมันก็บ่ได้ทุกมื้อดอกสำบายก็ได้ โดนโดนเทื่อ ก็คือจั่งปีหนึ่ง เจ้านายเพิ่นก็หยุดให้แค่สองอาทิตย์ ปีใหม่ก็สองอาทิตย์ นอกนั้นมันก็เป็นลากิจเอา เจ้าอยากลาเจ้าก็ลา เจ้าบ่อยากลา เจ้าก็บ่ต้องลา นั่นล่ะ อยากสำบายก็ลาเอา ลาแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินเดือนอยู่ดอก เพราะว่าเฮาเข้าระบบเขาแล้ว ถ้าเจ้าบ่ทันเข้าระบบเจ้าก็บ่ได้ โอ้ยเนาะ มื้อนี้คือมาแต่งตัวเป็นลิเกแท้ ชุดนี้ก็ได้มาจากประเทศอินโดนีเซีย พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นซื้อมาฝาก บ้านเขาเจ้าก็ว่าเป็นชุดแต่งงาน แต่ข่อยแต่งแล้วข่อยบ่ได้ใส่แล้วข่อยก็เอามาใส่นี่ล่ะร้องรำทำเพลง ชุดประจำชาติของเพิ่นสิได้บูงามงามเหลี่ยมยุยุบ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 อยู่เบิ่งดูนี่นะ ข่อยละว่ามันงามมันสมกับข่อยหั้นเด้ ชุดงามๆก็สมกับคนงามๆ มื้อนี้มาแบบเปิดหน้าเปิดตาเปิดเบิดซุอย่าง เอ้ยอย่าสว่าข่อยเด้อ อ้าว ก่อนเฮาสิไปขึ้นเวที ก็เอาจักก่อนเนาะมีคนมาจอบเบิ่งข่อยอีกแล้วบ่ต้องมาจอบข่อยดอก มาเบิ่งข่อยก็มาเบิ่งโลด หมอลำก่อนดาว Daojai คนเก่า คนเก่าแต่บ่คือเก่าจักมือ กราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามา ซับตะไคร้ให้ข่อย ซับหลายๆแน่ เด้อพี่น้องเอ้ย ซับให้ข่อยหลายๆแหน่มันละปลูกง่ายแท้มันละแทงนอแทงนอขึ้นมาแป๊บเดียวถืกฝนแล้วมันก็บ่อืดบ่อยาก ให้สุเจ้ามาซับให้ข่อยแหน่ เป็นกำลังใจ ให้ข่อยแหน่เอ้ยหนอ อยู่มาตั้งสองสามสี่ห้าปีแล้วก็อยู่คือเก่า ย้อนว่าบ่มีเวลา บ่มีเวลาเข้ามาส่องข้าเจ้า ข้าเจ้าก็เลยบ่มาส่องนำ เวลาข่อยส่วนมากข่อยก็สิเฮ็ดแต่งานตาการ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์มิดซีรี ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า สัวสิฮอดบ้านได้ก็สี่สาห้าโมงแลงหกโมงแลง ข่อยก็เบิดแฮงแล้วข่อยก็ได้มาส่องสู่เจ้าอย่างละผู้น้อยๆสิให้ส่องเบิดสู่คนมันก็บ่เห็นล่ะ ผู้ใดเด้งมาหาข่อยข่อยก็ได้ส่องเพิ่นแหน่ บางเทื่อก็บ่มีผู้ใดเด้งมาหาข่อยข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังล่ะเด้อสู่เจ้าเด้อ อันที่เพิ่นว่านี่บ่มันปิดกั้น ปิดกั้นการมองเห็นจังซี่บ่ อ่า โอ้ยละนอ โอ้ยแล้วก็โอ้ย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  ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะแล้วก็เอ้ย พ้อกันใหม่เด้อในไลฟ์ผู้ลาสิไปเลือกขึ้นไลฟ์แล้วไปขึ้นเวที อ่ะไป พ่อใหญ่ คุณครูหมอแคนเพิ่นก็เป่าจวดๆละ พัดนี้ก็เมืองจีนชุดนี้ก็อินโด คนไทย คนฝรั่ง บายบายเจอกันใหม่นะคะ See you again. Thank you well for the subscribe follow สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสบายดีค่ะ